สวัสดีค่ะพบกับเราอีกครั้งนะคะ
สวัสดีครับ
กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงโหราศาสตร์น่ารู้ ดาวพฤหัสย้ายราศีค่ะ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิ์อุดมนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการทำคลิปมาดูดวงดาวพฤหัสเนี่ยประธานศุภเคราะห์
ค่ะ อืม
จะมีการย้ายราศีในวันที่ 19 เมษายน
ค่ะ
นะซึ่งจะมีความสำคัญมากอาจารย์ก็จะทำคลิปล่วงหน้าเพื่อให้เราได้มีการเตรียมตัวกันนะเนื่องจากว่าดาวพฤหัสเนี่ยถือว่าเป็นดาวที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลของเรา และเป็นดาวที่ ในทางโหราศาสตร์เนี่ย จัดให้เป็นดาวประธานศุภเคราะห์
อืม
คำว่าประธานศุภเคราะห์ก็หมายถึง ความดีความมงคลความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองนะ
อืม
พอดาวดวงนี้จะมีการย้ายราศีเนี่ยมันก็จะเกิดสิ่งดีๆให้กับทุกลัคนาเลยนะแล้วการย้ายในครั้งนี้เนี่ยครับเป็นการย้ายที่เรียกว่า ครั้งใหญ่ในรอบ 12 ปี ถ้าจะย้ายแล้วกลับมาอยู่อย่างนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย
อืม
นะต้องใช้เวลาอีก 12 ปีข้างหน้าถึงจะมาอยู่ตำแหน่งแบบนี้นะ
อืม
แล้วการย้ายครั้งนี้ก็ถือว่าสำคัญขึ้นไปอีกเพราะย้ายเข้าไปอยู่ในราศีทวาร
อื
นะคำว่าราศีทวารก็คือราศีแม่ธาตุเนี่ยอันนี้ย้ายไปอยู่ในแม่ธาตุไฟ
ม อืม
นะพอไปอยู่ตรงธาตุไฟดาวพฤหัสไปเข้าธาตุไฟเนี่ยนะแล้วไปอยู่ในราศีทวารด้วยก็จะเกิดเกณฑ์พิเศษขึ้นมาอีกที่เรียกว่าจันคุรุสุริยานะจะเกิดขึ้นในเดือนเมษายนนี้แหละนะจันคุรุสุริยาเนี่ยนักโหราศาสตร์ทั้งหลายก็จะชอบกันนะครับเนื่องจากว่าเป็นดวงที่มีบุญวาสนาสูง
อืม อืม อืม
นะใครมีดวงชะตาแบบนี้ใครมีตำแหน่งดวงดาวแบบนี้ถือว่าเป็นคนมีบุญวาสนาสูง
ค่ะ
แล้วพอเกิดตำแหน่งนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดทุกๆ3ปีนะแสดงว่าทุก3ปีจะมีคนมีบุญญาธิการมาเกิดบนโลกมนุษย์
อืม
ทุก 3ปีจะมีคนมีบุญวาสนามาเกิดนะอาจารย์ก็เลยทำคลิปไปว่าใครที่กำลังมีญาติพี่น้อง
อ๋อ อืม
ท้องอยู่กำลังจะคลอด
เตรียมตัว มีน้องเตรียม
อ้าวก็ มาดูฤกษ์ผ่าคลอดเลยให้เป็นอภิชาติบุตรให้เกิดฤกษ์มงคลที่เรียกว่าจันคุรุสุริยา
ค่ะ อืม
เป็นอภิชาติบุตรให้กับตัวเรานะฉะนั้นในเดือนเมษายนนี้ วันที่ 19 ดาวพฤหัสจะย้าย พอย้ายแล้วเนี่ยก็เกิดเกณฑ์สำคัญอย่างที่บอกไปนะครับ และดาวพฤหัสนี้ย้ายปุ๊บมีคุณภาพพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าเป็นราชาโชค นี่ราชาโชคนี่โดดเด่นมากเลยนะ
โชคพระราชา
โชคอย่างพระราชาเลย
อืมอุดมสมยิ่งกว่ามหาอุดไหมอาจารย์เออ
มันก็ถือว่า
ใกล้เคียง
เป็นพระราชาเลยอ่ะนะก็
พระราชา
ง่ายๆได้อะไรง่ายๆได้เจ๋งๆได้แบบบริบูรณ์ทุกด้านเพราะการเป็นราชาได้นี่เขาเรียกว่า
เออ ให้เราคิดดูแล้วกันเนาะ
เหมือนเป็นจักรพรรดิอย่างเงี้ยนะ
อืม
บริบูรณ์ทุกด้านเลยมีความสำเร็จสมบูรณ์
นี่คือความหมายของดวงดาวนะอืม
ใช่ใช่คราวนี้พอไปกุมลัคนาเมษ
ค่ะ
ไปเล็งใครไปเล็งตุล
ตุลก็อยู่ตรงนี้
นี่ สองเด้งเลย
เมษอยู่ฝั่งตรงข้าม
ฉะนั้นเมษกับตุลนี้ถือว่าพีคนะ เมษกับตุลถือว่าพีคเลยนะ
ค่ะ
แล้วใครพีคอีกรู้ไหม สิงห์กับธนู
เล็งเหรออาจารย์
ตรีโกณเขาเรียกว่าส่งกำลังกันแบบตรีโกณ
อ๋อโอเคไม่ใช่เล็งตรีโกณ ตรีโกณเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหมอ่าตรีโกณนะคะ
ตรีโกณ นะส่งกำลังแบบ คือมีกำลังสมมติเต็ม100นะ
อืม
ได้ไป 80%
โอ้เยอะแล้วนะ อืม80 แล้ว
ขนาดนี้เลยก็ถือว่า
ค่ะ
80A อ่ะนะฉะนั้นสิงห์กับธนูก็ได้ผลไปด้วยนะส่วนเมษกับตุลนี่เขาทั้งกุมทั้งเล็งเนี่ยเขาก็โอ้โห100เลยเอาไป
อืม 100%ค่ะ
100นะแล้วก็ยังมีอีกนะมีที่เด็ดเด็ดอีกก็คือมีกรกฎกับมังกรถือว่าโยกหน้าโยกหลัง
อันนั้นสักกี่เปอร์เซ็นต์ดี60ไหม
อันนี้ก็ถือว่า โอเคอยู่
ยกหน้ายกหลังอ่ะ 75
ให้สัก 75% ไป นะก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ
ค่ะ
เอา เป็นความโดดเด่นละกันนะ
ค่ะ
คราวนี้มาดูแต่ละลัคนาจะเป็นยังไงนะ
ตามหลักเทวกำเนิด บุคคลผู้ใดจุติเกิดบนโลกมนุษย์ จะมีเทวดานพเคราะห์เข้าครองเรือนเกิด ซึ่งเราเรียกว่าเทวดาประจำตัว เข้าเสวยอายุ และจะเริ่มดูแลเราตามกำลังวันของเทวดานพเคราะห์แต่ละองค์ และเมื่อดำเนินชีวิตไป ในแต่ละปีอายุที่เพิ่มขึ้น ก็จะมีเทวดานพเคราะห์ที่เข้าแทรกหมุนเวียนเปลี่ยนไปถึง8องค์ ดังนี้ เทวดาพระอาทิตย์ เทวดาพระจันทร์ เทวดาพระอังคาร เทวดาพระพุธ เทวดาพระพฤหัส เทวดาพระศุกร์ เทวดาพระเสาร์ เทวดาพระราหู โดยในบางปี เทวดานพเคราะห์แทรกให้คุณมาก ก็จะสำเร็จสมปรารถนาโดดเด่น และในบางปี เทวดานพเคราะห์ที่เข้าแทรกก็ให้โทษทำให้เกิดปัญหาทุกข์ระทมแสนสาหัส ตามหลักวิชาโบราณ การแก้เคล็ดดวงชะตา ตามปีอายุจร มักเริ่มทำกันเมื่อเถลิงศก เปลี่ยนศักราชใหม่ในแต่ละปี จะเป็นการเสริมกำลังเทวดานพเคราะห์ที่ให้คุณ และลดกำลังเทวดานพเคราะห์ที่ให้โทษ โดยการผูกดวงวิเคราะห์เทวดานพเคราะห์ที่ให้คุณและให้โทษ พร้อมวิธีและพิธีแก้เคล็ด แก้ไขเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี หากดีก็ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ตามดวงชะตากำเนิดของแต่ละบุคคล สนใจแก้เคล็ดดวงชะตาตามปีอายุจร ติดต่อได้ที่ Line @OpenDown หรือที่เบอร์ 086 336 6390
ลัคนาเมษก่อนเลยเมษเนี่ยนะ อาจารย์ถือว่า โดดเด่นมากนะดาวพฤหัสมากลุ่มลัคนาประธานสุภเคราะห์มากลุ่มลัคนานะมาจากไหนมาจากสุภะมาทับตัววินาศทับตัว
อืม
นะและเป็นราชาโชคสมมติวินาศมาเป็นราชาโชควินาศหมายถึงความไม่ดีต่างๆมาเป็นราชาโชคถ้าชาวลัคนาเมษไปสวมตำแหน่งใครไปทำงานแทนใครไปทำอะไรเกี่ยวกับมือสองทำอะไรของไม่ดี
อืม อืม
อย่างเงี้ยนะถือว่าเป็นราชาโชคเช่นเปลี่ยนมือเปลี่ยนบริษัทย้ายที่ย้ายถิ่นนะ
อืม
ใครอยากย้ายงานไงความวินาศมันคือความวินาศไงมาเป็นราชาโชคถ้าเราได้ย้ายไปปั๊บโอ้โห ขึ้นตำแหน่งใหญ่อะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ
ย้ายต่างถิ่นต่างที่เป็นราชาโชคนะหรือสุภะมาเป็นตนุก็คือมีโอกาสดีลงานต่างประเทศเดินทางต่างประเทศมีโอกาสได้ผู้ใหญ่มาสนับสนุนค้ำชูนะแล้วมีอะไรอีกมี ดาวพระเสาร์นะอยู่ในเรือนลาภะ มาถึงลัคนาด้วยก็จะได้มิตรสหายได้ network ได้ connection มาช่วยเหลือเกื้อกูลนะมีดาวมฤตยูไปอยู่เรือนกดุมภะอีกนะเขาเรียกว่าศูนย์พาหะมีโอกาสมีโชคมีลาภแบบฟลุกๆเนี่ย
อืม อืม อืม
เวลาย้ายหรือเปลี่ยนแปลง มันมีโอกาสได้ดีกว่าเดิม
ค่ะ
ขนาดนี้เลยนะลัคนาเมษนะมีความโดดเด่นทีเดียวนะแล้วใครที่จะทำค้าขายนะโดยเฉพาะชาวลัคนาเมษถ้าจะค้าขายเนี่ย ก็จะโดดเด่นไปด้วย
อืม
นะเนื่องจากว่าดาวพฤหัสมาเจอดาวราหูนะเขาเรียกว่าคู่ค้าขาย
พฤหัสก็7 7 8
อะไรพฤหัส7 พฤหัส 5
อ๋อไม่ใช่โอเค5 8
<laughs> จะเกิด connection
เลข 5กับเลข 8เออ
นะชาวลัคนาเมษเนี่ยนะโดดเด่นเรื่อง
ค่ะ
connection จะนำมาซึ่งความสำเร็จสมปรารถนา
อืม
นะถ้าอยากย้ายงานก็ถามเพื่อน นะหาตำแหน่งหาอะไรหรือถามผู้ใหญ่ถามอะไรก็สำเร็จสมปรารถนา
อ๋อ คือผ่านเพื่อนดีกว่าใช่ไหมคะ
นะเพราะว่า78 นี่เขาเรียกว่าคู่มิตรใหญ่
เออ ฉะนั้นเนี่ยถ้าไปคุยเองอาจจะไม่ได้เราต้องให้ผ่านให้เพื่อนช่วยดูให้เพื่อนช่วย
นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะไอสิ่งที่อาจารย์ดูอยู่เนี่ยมันเป็นดาวจรนะมันยังไม่ใช่ดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคน
เออ ค่ะ ค่ะ ท่านต้องผูกลัคนาตัวเองก่อน แล้วถึงไปดูพื้นชะตาตัวเองว่าดาวในพื้นชะตาของตัวเองมันอยู่ตรงไหนนะคะถึงจะรู้ว่าที่อาจารย์ถึงจะได้มาเทียบกับอาจารย์ที่อาจารย์พูดวันนี้นะคะ
คราวนี้
อืม
ลัคนาพฤษภเนี่ยชาวลัคนาพฤษภเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยนะย้ายไปอยู่ที่ภพวินาศ
อืม
วินาศนั่นหมายถึง ก็ ปิดบังซ่อนเร้นเปิดเผยได้ยากอย่างนี้นะครับมาจากไหนมากมาจากลาภะเป็นวินาศกับมรณะเป็นวินาศนะมรณะคือความตายความไม่ดีอะไรต่างๆนะอุปสรรคปัญหาเป็นวินาศ
อืม
ความมรณะเป็นวินาศก็แปลว่า สูญสิ้นปัญหาและจบสิ้นนะฉะนั้นใคร
อืม
ชาวพฤษภใครที่มีปัญหาคาราคาซังติดขัดปัญหานู่นนี่นั่นนะมันจะมลายสูญสิ้นไป
อืม
นะโดดเด่น
ค่ะ
แล้วลาภะมาเป็นวินาศเนี่ยนะหมายถึงว่าเราจะมีโอกาสจากความวินาศ นะ
ให้ได้โชคจากวินาศบางคนนะ
ลาภะเป็นวินาศ
อย่างนี้ได้ไหมอาจารย์สมมุติว่าบางคน โดนหักเลื่อยเก้าอี้ อะอย่างน้องคนหนึ่งอ่ะ
น้องแฟ้ม
น้องแฟ้มโดนเลื่อยขาเก้าอี้แต่ปรากฏว่าไปได้งานใหม่ ดีกว่าเดิมแล้วแถมเงินเดือนเยอะกว่าเดิมอย่างนี้เขาเรียกว่าอย่างนี้ได้ไหม
คือได้สิก็คือ
เออถือว่าละ
ความมีลาภะโอกาสไปอยู่ในความวินาศแสดงว่า
เป็นวินาศ เออ
เราจะได้โอกาสดีๆจากการเปลี่ยนแปลงนะจากการเปลี่ยนแปลงจากการสูญเสียบางทีเราต้องย้ายสถานที่ทำงานเราไปอยู่ไกลขึ้น
ใช่อืม ใช่
นะแต่มันเป็นโอกาสสำหรับการเติบโตอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ ตำแหน่งก็ใหญ่เงินเดือนก็เยอะขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเนี่ยเป็นลาภะได้
นั่นแหละนะมันจะเกิดขึ้นเรื่องของเกี่ยวกับการงานนะการงานจะได้รับผู้มีผู้สนับสนุนเกื้อกูลหรือ
ค่ะ
ตำแหน่งงานในต่างจังหวัด
อืม
ไอ้นี่ถูกรถชนตายไปพอดีเลย เราต้องไปแทนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ประมาณอย่างเงี้ย
ต้องถูกลด <laughs> เกษียณได้ไหม
เอาพูดให้เห็นภาพเอาเกษียณก็ได้ แม่
อ๋อ
มันคือวินาศไง
โอเค
มันคือความวินาศอ่ะ
ให้เห็นเพราะบางคนจะไม่
ให้เห็นภาพว่ามันคือความวินาศ
เพราะคนที่ไม่ได้เรียนโหราศาสตร์จะไม่รู้ว่าคือวินาศอะไรลาภะคืออะไรกัมมะคืออะไรอะไรอย่างนี้นะเออ
แต่ชาวลัคนาพฤษภเนี่ยนะ
เออ
มีดาวมฤตยูมากลุ่มลัคนา ตรงเนี้ยก็ต้องระมัดระวังเนื่องจากดาวมฤตยูเนี่ยก็จัดเป็นดาวบาปเคราะห์นะเป็นดาวบาปเคราะห์เป็นภัยอาเพศมากลุ่มลัคนามันอาจจะมีอะไรบางอย่างเกี่ยวข้องกับสุขภาพเราก็ได้เราก็ต้องระมัดระวัง
อืม ไปตรวจค่ะไปตรวจเออ
นะ แล้วเมื่อกี้ลัคนาเมษอาจารย์ลืมพูดไปนะอันไหน
สุขภาพใช่ไหม
คืออย่างนี้ย้อนอีกนิดนึงนะ
อ่ะย้อนลัคนาเมษ
ลัคนาเมษเนี่ยคืออย่างนี้นะเมษกับพฤษภก็จะมีความต่อเนื่องกันไปนะเมษกับพฤษภจะต่อเนื่องกันไปเมษเนี่ย ดาวพฤหัสไปกุมลัคนาตรงนี้มันไปเข้าหลักเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าปัสสาวะชีโวนะคำว่าปัสสาวะคือราศีที่เป็นสัตว์สี่เท้านะก็มีเมษมีพฤษภมีสิงห์นะแล้วสิงห์ก็เช่นกันนะเพราะดาวพฤหัสมาถึงลัคนา
อืม อ่า อืม
75% 80% เป็นตรีโกณนะมันไปเข้าหลักเกณฑ์นะเพียงแต่ว่าคนที่กุมลัคนามันจะแรงนะชาวเมษเนี่ยพอดาวพฤหัสมากุมลัคนาเนี่ยถือว่าไปเข้าหลักเกณฑ์หนึ่งที่เรียกว่าปัสสาวะชีโวนะพอปัสสาวะชีโวเนี่ยมันเป็นเกณฑ์คลาดที่อันตรายจะเกิดปัญหากับชีวิตเกิดปัญหากับงานเกิดปัญหาทุกด้านเลยนะเราก็ต้องมาดูว่าดาวพฤหัสในปีจรปีนี้
อืม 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 อืมอืมอืม
ปี 2566เนี่ย เป็นอะไรจรเป็นอะไรแล้วเดิมเป็นอะไร นะเราก็ต้องมาดู
ค่ะ
นะถ้าหากเป็นกาลากินีขึ้นมา น็อกเลยติดเตียงเลย
วิธีดูอาจารย์
เรื่องใหญ่เลย นะ
ก็ต้องมานั่งผูกดวงดู
ต้องดูต้องผูกดวงต้องมาดูกัน
ค่ะผูกลัคนาดูนะคะ
หรือดาวอื่นๆเช่นดาวพระราหูเป็นอะไรอยู่เพราะมันมาเจอกับดาวพฤหัสอย่างเงี้ยต้องมาเช็คดูนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างนะอันนี้ต้องระวังก็คือชาวลัคนาเมษนะจะไม่ใช่ว่าดีลูกเดียวนะเมื่อกี้พูดไปนี่โอ้มีแต่ของดีไง
อืม อืม ค่ะ มันต้องมีแบบว่า
อันนี้ต้องระวังอันนี้เป็นหลักเกณฑ์ทางโหราศาสตร์นะ
ข้อเสียบ้างของดวงดาว ค่ะ
ส่วนพฤษภเนี่ยพฤษภเมื่อกี้พูดไปแล้วนะแต่คราวนี้พฤษภเนี่ยปีหน้า นะ
ค่ะ
ดาวพฤหัสย้ายไปเนี่ยก็ไปโดนเกณฑ์เดียวกันปัสสาวะชีโวเหมือนกัน
อ่าให้ไปตรวจร่างกายไว้ก่อน
นะ แต่ ดันอะไรรู้ป่ะ
ค่ะ
ไปเจอมฤตยูอีกอันนี้จะไหลเด้งเลยเด้งกว่าเมษอีก
สมมุตินะคำว่าอะไร
นะเพราะมฤตยูแค่มฤตยูกุมลักเนี่ยจำได้ไหมว่าชาวเมษเขากุมมา7
เออ
ปีไปไง
อ่า
ลัคนาเมษนี่โอ้โหหัวทิ่มหัวต่ำเลยนะ
หนักเลย
บางงุมบางงาหลาชีวิตเปลี่ยนแปลงบางคนย้ายงานบางคนตกงานบางคนเลิกกับแฟนบางคนโดนยึดบ้านยึดรถโอ้โหกว่าจะผ่านพ้นมฤตยูไปได้
อืม
นะมันหนักหน่วงอยู่แล้ว
อืม
แต่ชาวพฤษภ ปีหน้า มาเข้าเกณฑ์ปัสสาวะชีโวเข้าไปอีกและโดนมฤตยูอีกโอ้โห
มฤตยูนี่ก็สะบักสะบอม
อันนี้ชาวพฤษภต้องเช็คดวงด่วนนะดูว่าท่านเป็นขนาดไหนนะอันนี้อาจารย์ก็เตือนไว้ล่วงหน้าถ้าเรารู้ล่วงหน้ายาวๆยิ่งดีนะ
ค่ะ อืม ค่ะเตรียมพร้อม
รู้ล่วงหน้ายาวก็ซ่อมระยะยาวไงเตรียมพร้อมฉะนั้นผ่อนหนักเป็นเบาจากเบาก็หายไป
เขาเรียกว่า เตรียมออกแบบชีวิตตัวเองทั้งปีอ่ะ
เตรียมได้ยาวเตรียมได้ยาวยิ่งดีนะเตรียมได้ยาวยิ่งดีนะ
ค่ะ
ปี 2566 ดาวหลัก 4 ดวงที่เป็นภาพรวมของชีวิตทุกลัคนาจะมีการย้ายราศีใหญ่ในทางโหราศาสตร์ทั้งดาวมฤตยูดาวราหูดาวเสาร์ดาวพฤหัสพร้อมเกิดเกณฑ์คาดที่อันตรายดวงคุณจะเป็นอย่างไรตรวจวิเคราะห์โฉลกมงคลเสริมดวงชะตาแก้ไขสิ่งที่ติดขัดขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรเพื่อให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตรวจสุขภาพดวงประจำปีแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม สนใจติดต่อ Line @OpenDown หรือโทรมาที่ 0863366390 อ้าว เมถุนนี่นะ ถือว่าโดดเด่นมากเลยนะอาจารย์ให้ A บวกไปเลยนะถือว่าชีวิตหลังจากนี้ไปเนี่ยนะเมถุนเนี่ยหลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายเนี่ยจะมีแต่พุ่งรุ่งเรืองรุ่งโรจน์เลย
อ่ะคิดดู ดาวพฤหัสมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีแต่ว่ามันเหมือนที่อาจารย์ว่าแหละไม่ใช่ว่า12ลัคนาไม่ดีหมดเลยนะมันก็จะมีดีแล้วก็ไม่ดี
ขนาดนั้นเลย เมถุนเนี่ยนะดาวพฤหัสจะไปเข้าเรือนลาภะ
อืม
ลาภะหมายถึงโชคลาภหมายถึงโอกาสหมายถึงสิ่งดีๆแล้วดาวพฤหัสก็เป็นสิ่งดีๆแล้วเป็นอะไรแล้วเป็นราชาโชคอีกนะ
ค่ะ อืม
กัมมะเป็นลาภะปัตตนิเป็นลาภะโอ้โหหมายถึงอะไร ชาวเมถุนเนี่ยนะจะเกิดการขยายตัวด้านการงานได้ยศได้ตำแหน่งได้เพื่อนได้มิตรได้บริวารใครเป็นเจ้าของกิจการนี่เปิดบริษัทเพิ่มเลยเปิดสาขาเพิ่มใครไปซื้อแฟรนไชส์มาได้เปิดสาขาเพิ่มได้อู้เจริญรุ่งเรืองดีมากเลย
อืม ค่ะ
นะเพราะปัตตนิมาเป็นลาภะปัตตนิหมายถึงหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาคู่สนับสนุนนะมาเป็นลาภะให้เรามาเป็นโอกาสมาเป็นโชคลาภนะเป็น
อืม
connection ดีๆแล้วเป็นราชาโชคด้วยถือว่าชาวลัคนาเมถุนนี่ peak นะ peak ใน peak เลย
ค่ะ
นะดีมากแล้วดาวมฤตยูไปอยู่ในเรือนวินาศนั่นหมายถึงฤทธิ์ของมฤตยูก็ทำลายวินาศไปด้วยอย่างเงี้ยนะ
อืมอืมอืม
ก็ถือว่าโดดเด่น
ค่ะ
นะจะได้รับการสนับสนุนมีอะไรโอ้สนับสนุนดีมากเลยเมถุนนี่โดดเด่นเลยล่ะ
เมถุนสุดยอดนะใครเมถุน
นะ ถือว่าพีค
อันนี้เราดูแบบลัคนานะคะอันนี้ต้องขอ
ดูแบบลัคนานะ
ย้ำนิดนึงแบบราศีไม่ได้นะเพราะว่าราศีเขาใช้แค่วันที่กับเดือนเกิด
อันนี้แบบลัคนานะ
นะคะ ถ้าลัคนาจะลงลึกกว่าเพราะใช้วันที่เดือนปีพศแล้วก็เวลาเกิดกับจังหวัด
อันนี้
ใช้5อย่างด้วยกันนะคะ5เรื่องด้วยกันที่จะต้องแบบผูกลัคนามาแบบนี้ฉะนั้นท่านใดที่ยังไม่ได้ผูกลัคนาไปผูกด่วนเพื่อมาฟังคลิปของอาจารย์ว่าเอ๊ะแล้วดาวจรของเราโอเคเป็นไงหรือไม่บางคนนะมาเช็คดวงชะตาเลยเพราะมันจะมีดาวในพื้นดวงชะตาด้วยนะคะ
แต่เมถุนนะในระยะยาว7 ปีในช่วง7ปีอาจจะมี
ค่ะ
เรื่องเช่นนิดนึงการสูญเสียบ้างอาจจะคนในครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่แก่แล้วอะไรประมาณนี้
ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแต่ว่าเราดูไว้ก่อนทำใจไว้ก่อนเตรียมพร้อมนะคะ
ปกติ
มหายันต์จักรวาลเทพนพเคราะห์ประทานพร บูชาองค์มหาเทพเทวดาทั่วจักรวาล เหล่าเทพเทวดาคอยอนุเคราะห์ คิดการสิ่งใดเทวดาส่งเสริมช่วยเหลือให้สมดังปรารถนาทุกประการ บัณฑิตชาติใดบูชาและอุทิศทักษิณาแก่เหล่าเทพเทวดา เทพเทวดาเหล่านั้นย่อมบูชาตอบ ย่อมอนุเคราะห์บัณฑิตชาตินั้น ดุจมารดาอนุเคราะห์บุตรผู้เกิดแต่อก เมื่อเทพเทวดาอนุเคราะห์แล้ว ย่อมพบเห็นแต่ความสุขความเจริญทุกเมื่อ สนใจบูชามหายันต์จักรวาลเทพนพเคราะห์ประทานพร ติดต่อได้ที่ Line @OpenDown หรือที่เบอร์ 086 336 6390